เฮ้ย มันไม่ต้องเปิดเลยอะแค่แตะปุ๊บมันทำงาน ยกออกมาปุ๊บมันมีเซ็นเซอร์ปิด โอ้โห นี่คือเครื่องโกนหนวดที่แบบอัจฉริยะมากเป็นของ Gaabor ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ เสียงประมาณนี้แหละนะ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องโกนหนวด เครื่องโกนเคราก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ มันสัมผัสนะครับ มันทำงาน ไม่สัมผัสปุ๊บมันหยุด มันมีเซ็นเซอร์ดักจับอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ขนาดเล็กพกพาได้สะดวกสบายนะครับ นี่ฝาของเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะใช้ก็แค่เปิดออกปุ๊บ แล้วก็จิ้มไปตรงไหนก็ได้นะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับผม ถ้าเปิดมาดูข้างในของนี่นะครับเป็นแบบนี้เลย และนี่คือมอเตอร์ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ทำงานอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสมันนะครับ มีแม่เหล็ก โอ้โห ดูเลยเพื่อนๆเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ปิดฝาไปแบบนี้ ด้านล่างนี้เป็นในส่วนของช่องเสียบสายชาร์จ Type C นะครับ นี่ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ อยู่ได้ที่ หกสิบ นาทีเลยนะครับ กันน้ำได้ด้วยนะ มี ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผมนะ มีแม่เหล็กนะครับ ถือว่าแบบเป็นเครื่องโกนหนวดอัจฉริยะเท่ๆเลยนะครับ มาพร้อมในส่วนของนี่กล่องแพ็กเกจนะครับ ไม่ใช้ปุ๊บก็เก็บไปแบบนี้ แล้วก็ปิดปั๊บ แล้วก็ล็อก พกสบายๆ เครื่องโกนหนวดอัจฉริยะนะครับผมนะ ไปไปกดกันเถอะ ตัวนี้เขาจัดโปรของเขาดีๆ มาแล้วจัดให้